ตามนี้น้องเข้าใจนะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เลิกกับพระแพงเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
ตั้งแต่เลิกกับพระแพงเป็นไงบ้าง
ยังไงเลย ไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ
ยังไม่ทันอะไรเลย
ประตูโรงงานปิดแล้วตัวเรา
ปิดแล้วเหรอ
เออใช่
ก็ถึงคราวมองมน
หนทางมืดมนจะมีกี่คน
เมื่อเข้าใจเห็นใจ
อยู่เพื่องานทำเพื่อเงิน ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
เดือนละไม่เท่าไร
ไม่พอยาไส้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
มีกี่คนในเมียนะได้เป็นวันวัน
สาม มีผัวอีกสอง
โอ้ย
เป็นกรรมกรเล่ขายแรงงา น
กรรมกรนะฉันมันแสนลำบาก
ชีวิตทุกยากค่ายุคค่ายา
ค่าโน่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟ
บ้านต้องเช่าและค่าข้าวค่าเหล้า
สำคัญนะเนี่ยเล่านะเอ๊ะมันซื้อเท่าไหร่ล่ะ
เออใช่ ถึงเดือนสุดท้ายจะให้ทำยังไง
ทำยังไงเหรอ ก็เพราะเขาเลิกจ้างแล้
ก็นั่นน่ะดิหน้าตาไม่ดีละครเขาก็ไม่จ้างอยู่แล้ว
ว
คิดขอทาน
ละอายใจอยู่
คิดขอทาน
ละอายใจอยู
แต่สอง่มือยังมีนะ
สองขายังอยู
แต่ส่องมือยังดีนะ
สองขายังเดิ
นั่นดีแต่ใจไม่กล้าแน่นอนอย่ามาละอายใจ
น อย่ามาป๊อตแถวนี้อย่ามาป๊อตแถวนี้ ขอร้อง
อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขายังที่นาไปแล้ว
นี่
เซ็งๆช่วงนี้ละครไม่ค่อยมีเล่น
ไม่มีเล่นแต่แล้ว 3-4 เรื่องนะฮะ
แม่นี่
สอง
ไม่จริงๆเรื่องต่อไปที่เตรียมไว้มีอยู่แล้ว
เรื่อง
เยอะแยะมากมายตอนนี้กล้องถ่ายอยู่เราไม่พูดอยู่แล้วเดี๋ยวมุกจะไม่ฮา
อ๋อเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
พี่ต้องเก็บไว้ก่อนไง
โอเค
แต่จริงๆตีก็ต้องคิดไว้บ้าง
ก็มี
ฮะ หนวดเนิร์ดโกนมากบางทีอะ จะบ้าแล้วไงยิ้มอยู่อย่างเดียวตาตีนั่นแหละมาแล้ว
จริงเปล่า
คิดขอทาน
ละอายใจอยู่
คิดขอทาน
ละอายใจอยู
จะสอ่งมือยังดีนะ
สองขายังอยู
จะส่องมือยังมีนะ
สองขายังเดิ
นั่นดีแต่ใจไม่กล้า
น อย่ามาป๊อตอย่ามาป๊อตอย่ามาป๊อต
อายอยู่ดี อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาก็ยากที่นาไปแล้
ไปแล้ว
ว
แล้วไปแล้ว
เป็นรางใหญ่โต
แล้ว
จำนวนมากมา
แล้ว
ย
รถลาก็ขวักไขว่
ยามเดินเรื่อยไปสายตาจับจ้อง
ที่ป้ายรับคนงาน
ป้ายอะไร ค่ำลงแล้วร้านรวงก็ปิดร้านเยรวงอ่ะ
รวงเหรอ ก็เป็น
ราตรีเบ่งบาน
แบ่งบานนะเจ๊
สถานบริการสาวน้อยทำงานนางฟ้าคาราโอเกะ
กันตัวเป็นเกลี
ให้ลืมให้ลืมคาราโอเกะ
ยวสุดยอด
เซ็งเซ็งหน้าต่างพี่เป็นชายอย่างฉันละมันนึกน้อยใจ
เรื่องอะไรอะฮะสงสัยก็ขายใครไม่ออก
น้อยชื่อแม่พี่ มันทุยมันนอกจะมีก็แรง
สงสัยเอาไว้ไถนา
ถูกหมดเรี่ยวแรงยังเข้าโรงฆ่าสัตว์
สัตว์เลยเพราะมันได้ราคา
เนื้อหนังมังสาของคนกับควาย
ควายเหรอใครจะเหนียวกว่ากั
พี่ว่าควาย
น ผมว่าคนน่ะ
ตกลงคนหรือควาย
ไม่คิดขอทาน
คิดขอทาน
ละอายใจอยู่
คิดขอทาน
ละอายใจอยู่
แต่สองมือยังมี
เราไม่หาก็หาเราไม่หาก็ไม่หา
สองขายังอยู
แต่สอง่มือยังดี
สองขายังเดิ
แต่ใจไม่กล้า
น นี่ป๊อปหลายรอบแล้วเนี่ยฮะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้
เขายังที่นา ไปแล้ว
ว โอ้
เสือกมาตายตอนจบ
จะคอรักทำไม
ตั้งเลยมา
เขายังที่นาไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว
เอาจบแบบเท่ากันเลยดีกว่า เออ
ไกลๆหน่อยดิ
เฮ้ย
แล้ว
มี ทีมหนึ่งเขารอซ้อมอยู่ข้างนอกกัน
ไป
เอาเหรอ
เราไปชิลข้างนอกกันเกรงใจเขา
เนี่ยถ้าลมประมาณเนี้ย
เฮ้ยอันเนี้ย
แทบไม่เกี่ยว
ฮ่าฮ่า
มันคือ
พี่พาไปเรื่อย
ไม่แต่ต้องเตรียมบท
ฮ่า
ไม่ต้องเดี๋ยวคุยกันตอนไม่มีกล้องอยู่ตอนนี้เห็น
ชอบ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 
รู้
กล้องเนี่ยก็ไม่เขาก็รู้หมดทั้งประเทศ
แต่ก็ต้องคุยไง
ชอบชอบฮ่าฮ่า
ต้องคุยไง
โอเคอะ
เฮ้ยรองเท้าอะเฮ้ย
เพราะเดี๋ยวถึง
เฮ้ยเก็บรองเท้าก่อนต้อนเก็บรองเท้า
ฮะ
เวลาเราต้องนึกเนื้อด้วย
เก็บรองเท้าด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมไปเด้อ
กรรมกรเร่ขายแรงราคาโนนขายนี่
เฮ้ยแต่มัน ต้องเอามันด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
ค่าน้ำค่าไฟ
แบบว่าตอนหลังอะ
ยาหล่นเลยกู
รู้เดี๋ยวพี่จัดให้ตี
ตอนหลังแบบอาจจะ feel คุยกันแบบน้อยลงหน่อย
ไม่สูตรได้ไหม ไม่มีไหม พรุ่งพี่ รัก
มั่นใจยัง
รัก พรุ่งนี้เราต้องเก็บ
มียาอมนะ
อะไรบ้างของ
ของพี่โบ
เออเฮ้ยเราต้องเก็บกระเป๋าป่ะพี่
กินน้ำแก้วร้อนใน
ของไม่ต้องหรอ
โอเค อ่า ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใส่เข็มขัด กันทุกคนนะอย่าลืมใส่เข็มขัดตัวเองด้วยนะ รองเท้าอยู่นี่เพียบ วางไว้นี่แล้วอย่าลืมหยิบ
เนี่ยพี่อะรอของขวัญพี่โอ โอเค ดีแล้ว take care เจอกันรอเจอกัน จ้ะ Good night จ้ะ